ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมชานหมากของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ จังหวัดอยุธยาครับ ชิ้นนี้ผมได้มาจากมือของหลวงปู่ทิมเลยครับ อพอดีเนี่ยผมไปงานวันเกิดของหลวงปู่ทิมมาครับ ท่านก็มอบ ชานหมากชิ้นนี้มาให้ครับ ชานหมากของหลวงปู่ทิมเนี่ย ก็จะเน้นหนักไปทาง เมตตาและก็แคล้วคลาดและก็คงกระพันดีครับ ครับ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ย ส่วนมากจะมีกันเกือบทุกคนครับ ครับ วันที่ไปงานวันเกิดท่านเนี่ย ท่านก็ออกมาต้อนรับแขกตั้งแต่เช้ายันเย็นครับ จนท่านเป็นลมเลยครับลูกศิษย์ของท่านเนี่ยก็เลยต้องการท่านกลับไป พักผ่อนอยู่ที่กุฏิครับ เป็นชานหมาก ของท่าน ยุคแรกๆครับ นิยมครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ คนที่ยังไม่มีชานหมากของหลวงปู่ทิมเนี่ย แนะนำให้รีบเก็บเลยนะครับก่อนที่จะมีราคา ค่อนข้างสูงไปกว่านี้ครับ ครับ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อนาคตข้างหน้ามีราคาไปไกลแน่นอนครับ เนื่องจากพุทธคุณ ของชานหมากนี้ค่อนข้างดีครับ เน้นเน้นไปทางแคล้วคลาดครับ ครับหาชมยากแล้วครับสำหรับเดี๋ยวนี้ครับ ชานหมากแท้ๆจากมือของ หลวงปู่ทิมครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ยเก็บกันเงียบครับสำหรับชานหมาก ของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับ หลวงพ่อเนี่ย เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ท่านเนี่ยจะไปปลุกเสก วัตถุมงคลให้กับวัดต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมากครับ หลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นพระที่ เมตตาดีครับ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่ไปหาท่านเนี่ย ท่านก็จะคอยต้อนรับแขกตลอดครับ แม้ท่านอายุจะเยอะเนี่ยแต่ท่านก็ออกมาต้อนรับตลอดครับ ท่านเป็นพระที่ใจดีครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์ ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ